ได้สามชาให้ เอาสามชาได้เต้นได้เต้นเต้นพร้อม เต้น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 ได้เต้นสามชาให้เออ เห็น <laughs> ญาติบาปวะ สีสันสีสัน ยโสป่ะนี่ ยโสป่ะนี่ ข้าจะนั่นไร
ยโสหรอกมาทางนี้
แอนบ่ ต้องหันป้ายว่าเลี้ยวขวาแหละ ไปส่งรถที่อำเภอเดชอุดมครับ เดี๋ยวให้ดู รถคันนี้ทำถาดผมนี่แอนเลยถาดแอนอ่ะ เขาสิบริเติมปตทเลย
หน้าทางตะวันออกไปตามถนนหมายเลข
เติมปตทกันเลยวะพีทีเขาเจ้าบนแน่นอนว่าเดี๋ยวนี้ไม่รู้พีทีเป็นอะไรนะปั๊มพีทีตอนเนี้ย
ก็เติมเชล
เ
จอดกิน
เด็ดดีนะใจ ทุกวันเนี้ยไม่รู้เป็นไรปั๊มพีที จะจอดเติมไม่มีน้ำมันนะ เป็นอะไรเนาะอุตส่าห์ไว้ใจพีที
ติดบนก็ว่าติด
ไม่รู้ต้องถามท่านผู้ชม
โอนเงินให้นะจะไปกดเงิน
เดี๋ยวพาลงไปดู เดี๋ยวพาลงไปดูครับ เอาใจเอา ถาดแอนเลย กลัวจะถาดหักแล้วมันเป็นยางเก้าไหม โหดจริง คุณดูถาดนะ ถาดมันจะแอนลง ทางท้ายอ่ะ เห็นอยู่ใช่ไหม ตรงมาตรงมาเรื่อยๆแล้วก็หักลง เห็นอยู่เนาะ ดูดิ คันนี้น่าจะประมาณห้าตันห้ารถล็อกกี้คันนี้ ซื้อขายกันในราคาหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท เป็นหน้ายาวนะ หน้ายาวแต่ว่า อ่า เป็นรถหน้ายาวแต่ว่ามาทำเป็นหัวล็อกกี้ใส่ก็ทำได้ดีนะกระบะยังใหม่ๆอยู่เลยกระบะ ที่แรกตอนผมไปดูเนี่ยเขาบอกว่าสองแสน ทีแกนี้แกอัพราคาลงแกคงจะต้องการใช้เงินมั้ง แต่มันก็มีจุดซ่อมเยอะมากเลยกากบาทไม่มี นี่ กากบาทไม่มี มีจำปาหรือเปล่าเออมีจำปามีกากบาทหน้า กากบาทหลังไม่มีนะครับแต่แคสซีสวย เฟรมดำโครงดำก็สวยนะครับ เกียร์ล็อกกี้ นะครับ ตึงอยู่ ตอนนี้ผมมาถึงอ่าบายพาสอาจสามารถจะออกไปยโสเลี้ยว เลี้ยวมายโส เนี่ยอ๋อเคสซีมีแตกตรงนี้นี่ นี่ครับมีแตก แต่ผมว่าสำหรับคนที่จะซื้อไปใช้อ่ะ แสนสี่หมื่นบาทไม่แพงนะ อันนี้ เครื่องหก บี หก บี จี ครับปั๊มลม เบรกยิฟฟี่ นี่ยังไง อ๋อรถมอเตอร์ไซค์ แน่นอนเหรอวะ เอ๊ะเราเปิดหมอลำมา เขาท้ายหลังฟูโซ่ครับ โอ้ยสาธิตเดี๋ยวพ่อใหญ่ คอยอะไรจะช่วยติดเหลืองอ่ะ แสนสี่หมื่นบาทครับ เอา เขาอีซูซูเด้นี่ ผมดูยังไงเป็นพอวิซู เขาอีซูซูครับ ซื้อรถไม่มีแบตเตอรี่นะ แกบอกว่าก่อนจะถึงบ้านไปจอดร้านแบตเตอรี่แล้วแกจะขับกลับบ้าน เดี๋ยวจะพาดูว่ารถคันนี้มันจะวิ่งว่ายังไงไม่มีกากบาท เครื่องเกียร์ก็ตีไปเลยครับเครื่องเกียร์ก็ประมาณเจ็ดหมื่นครับตัวนี้ เจ็ดหมื่นตัวรถเนี่ยก็เจ็ดหมื่นครับเป็นแสนสี่พอดี แต่เชสซีเริ่มที่จะอ้าแล้วเด้อดูดีๆ มันจะแอนแอนแล้วดินี่ เออ มันแอนแอนแล้วอ่ะ ส่วนหัวเก๋งนี่ไม่ต้องสืบครับ ยกใหม่ได้ก็ยกครับ รถผมนี่โหลดเตี้ยสุดๆเลยบางโคนก็แตก โอ้ไม่ เกี่ยวกับดักผู้ใดเลยนี่ ไม่ ผู้ใดมาขายของฝรั่งงงอยู่วะ ชีส ชีส ดีกว่าเหยียบขี้แล้ววะ อ่ะ ยางเก้าครับครั้งแรกเลยที่ขนยางเก้า ค่อยๆไปครับกลัวถาดหัก ถามว่าหักไหมไม่หักหรอก ผมขนอ่ะรถคันที่ลูกค้าอุบลน่ะกับลูกค้าปาปาปากอ่ะ กระบะสี่เมตรก็หนักอย่างนี้แหละหนักเท่าๆกันเลยคันนั้นก็ห้าตันเหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าผมขยับเข้าไปอีกสักหน่อยพอดีเลยมันติดบังโคลน ถ้าไม่มีบังโคลนนะเออกันชนหน้านะขยับเข้ามาอีก มันก็จะมาหนักข้างหน้าตอนนี้ข้างหลังหนักข้างหน้าลอยขึ้นขับง่ายครับแต่ว่า มันก็อย่างว่าแหละถาดมันอะ เบนเทนนี่ตั้งแต่ทำท่อเสียขึ้นข้างบนก็ ก็โอเคนะ ป้าสีกางเกงเกียมมันคือแปดอะไรแก อันนะ อันนะ สีกางเกงนี่ไหนมัน เสียบดากแก ถ้าจอยกางเกงตัวนี้ไปซื้อมาใส่จะมาไล่ตาหลดสีกางเกงไหม อ่ะเฮ้ยเออเกือบลืมทำปัดน้ำฝน ปัดน้ำฝนมันหลุด ไปยังอีกล่ะ แหมมันเป็นไปทางเขาเลยติปันขนไป โอ้ยมันหลวมมาเลยตัวนี้ไหม เออผมได้มาจาก พี ซี วาย หลายอันอยู่ มันมันงอแล้ว ได้มาจาก พี ซี วาย หลายอันอยู่ครับ สบายเลยตั้งแต่ทำท่อขึ้นข้างบนไม่เหม็นควันเลย เนี่ยเรายืนเวลาเรายืนมัดรถหรือว่า เรายืนทำอะไรเนี่ยไม่เหม็นเลยปกติออกตรงนี้เหม็นมาก ดีเลยครับเนี่ย ขึ้นบนไปเลยลูก ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนั่นแหละครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ ใครสนใจงานจ้างนะครับ รถสไลด์ก็ คันนี้วิ่งประมาณสองร้อย เจ็ดสิบกิโลนะครับ คิดกิโลละยี่สิบห้าบาทนะครับ กันเอง เอฟ ซี นะครับ ประมาณ หกพันแปดร้อย ครับ เดชอุดม หกพันแปดร้อย ครับ กันเองครับ กันเอง ใครที่ว่าแพงก็หาจ้างคันอื่นได้เลยครับ นี่ถูกสุดแล้วครับ ยี่สิบห้าบาท นะครับ กิโลละยี่สิบห้าบาท ไม่ใช่ว่าเราคิดไปกลับนะ เราคิดขาไปอย่างเดียว ไปอย่างเดียวเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบห้าโลนะครับ อ่ะ ก็ กันเองครับ เอฟ ซี แต่ว่ากันเองบ่อยก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวเวลารถพังมาไม่มีเงินซ่อมนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ